มาจ้ะพี่น้องกลับมาจากอบรมแล้ว ไปอบรมปลาส้มมากินข้าวจ้ะพี่น้องจ้าหิวข้าว ลาบจ้ะ กินลาบ บ่นึ่งฮอดข้าวซื้อมานำเลย <laughs> เห็นฝนตกแรงพี่น้องว่ากลับมาฮอดบ้านว่ามันสิเย็น ร้อนคือเก่าอยู่น้ำก็บ่ไหล ทางหนองบัวกับอันนากลาง ว่าแม่นลูกเห็บตก ตกแรงหลาย เข้าเขตอำเภอโนนสังมาแห้งแก่นแตนอยู่พี่น้องเอ๋ย มาจ้ากินลาบอีกแล้ว ข้าวแลงจ้ะบัดนี้ มาฮอดก็กินเลย อืม อืม พริกทอด มาจ้า แซ่บๆนำกัน ได้เห็ดขอนมา อืม เห็ดขอนขาวห้าสิบบาทได้หลายหลาย ดอกอ่อนๆซะล่ะพี่น้อง ไว้แกง แกงใส่น้ำยานาง อันนี้ไข่มดแดง ได้ไข่มดแดงมานำ ว่าลูกสิมาซื้อไว้ท่าลูก อืม ไข่มดแดง โอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ